มีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เออให้หนูเป็นไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นให้ไหม
เป็นอะไร
เป็นแฟน
เพราะเป็นคุณพ่อยุคใหม่แล้วค่ะ จึงทำให้พีท ทองเจือต้องปรับตัวตามเทรนด์วัยรุ่นให้ทันนะคะ มาโผล่แบบนี้ค่ะ ออกคลิปสั้นๆใน TikTok ของลูกสาวมีย่านะคะ ก็อยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ หลายคนเอ็นดูไม่ไหว แถมแซวว่าเป็น TikToker สาย daddy ไปแล้วนะคะ มีทั้งทำคอนเทนต์ lip sync ฮาฮาคอนเทนต์เต้นน่ารักก็มี หรือว่าแค่ให้คุณพ่อพีทเข้ามายืนนิ่งๆหล่อๆค่ะ อย่างคอนเทนต์เพลงของศิลปินแม็กเดอมาโกนะคะ เพลง Freaking Out the Block ค่ะ ที่มีย่าเนี่ยก็ถ่ายกับน้องชายโรเตอร์ แล้วก็พ่อพีทค่ะ ยอดวิวสูงทีเดียว ห้าล้านสามแสนกว่าครั้งนะคะ แล้วก็มียอดกดถูกใจกว่า ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ค่ะ การเข้าร่วมจอยในเฟรมกับลูกๆทั้ง สาม คนนะคะ มีย่า เซย่า โรเตอร์ พีท ทองเจือเนี่ยบอกว่าเริ่มจากการชักชวนของน้องมีย่าค่ะ ซึ่งลูกสาวเนี่ยเป็นคนมีความสามารถด้าน create content นะคะ ให้คนในครอบครัว และพี่พีทมองว่าการทำคลิปต่างๆ ลงในโซเชียลค่ะ นอกจากเป็นการโชว์ความน่ารักความบันเทิง ยังได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
รู้สึกว่าตัวเราต้องต้องคอยปรับตัวตลอดเวลา เพราะว่าปัจจุบันสังคมมันหมุนไปเร็วมาก แล้วก็มีลูกเป็นวัยรุ่นด้วยก็ทำให้เราอยู่ในเทรนด์เราไม่ค่อยแบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังเท่าไหร่ เพราะว่า ต้องเรียนรู้ในการที่จะน้องๆก็ทำงานเยอะด้วยเรียนด้วย เราก็ต้องปรับตัว เป็นพ่อแม่ก็ ยังไม่ใช่พ่อแม่มืออาชีพครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งมีลูกนะไม่ไม่ได้แบบมีมาตลอดชีวิต แล้วก็เรียนรู้เลี้ยงน้องไปด้วย แล้วก็เรียนรู้วิธีการเลี้ยงน้องที่มันดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดไปด้วย คือใช้คำว่าที่บ้านใช้ความเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ธรรมชาติของตัวผม ธรรมชาติของตัวน้องๆ แล้วก็เรียวๆธรรมชาติในการนำเสนอในการทำคอนเทนต์ในการลงโพสต์ เพราะฉะนั้นก็ เราไม่ได้อยากรู้สึกไม่อยากให้คนเขารู้สึกว่าเราเป็นอะไรที่พิเศษ ก็เหมือนทุกคนเพียงแต่ว่าเรามี คนติดตามมากกว่าคนทั่วๆไป แล้วก็มีคนที่ support ครอบครัว หรือว่าเป็นเหมือนทองเจือ Family Group อะไรเงี้ยก็มีคน support ก็รู้สึกดีใจมากๆ
พักงานคอนเทนต์มารับเล่นเป็นคุณพ่อนะคะ ประกบคู่มอสพานุวัฒน์ค่ะหนุ่มมอสนะคะในละครเรื่องใหม่ของ ThaiPBS ค่ะ ฝันของฉันคือฟันดาบ พี่พีก็บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ มาร่วมงานกับบ้านนกส้มค่ะ บอกเลยรู้สึกดีใจ เพราะว่าเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ